ไปเลย ปั่นสายให้นี่หน่อย อ่า ปรับเบรกดีๆนะ ดึงดึงพอแล้ว ดึงเบรกพอแล้ว เออ อ่ะส่งเด็กปั้นมาครับตอนนี้ แฮม ขึ้นแฮม ปั๊บเข้ามาหน่อยเบรกอ่ะ อืมติดแล้วกัน พอแล้วเยอะมาเลย อียะ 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 ไอ้อาร์ตแก <laughs> มาแล้วเหรอ ปลากินช่วงเย็นนะครับ ปลาจีนไซส์ เกือบโล ยกได้หรอหรือว่ายังไง ฮะ เอาสวิงเอา
ให้ได้อยู่ป่ะ
เข้าลึกก่อนขอเวทมันเข้าลึกก่อน เออได้อยู่ มาแล้ว
อืม
ปลาจีนแม่แม่ครับ เออปลาจีนแม่แม่ไปเหรอ
<laughs> ส่งผลงาน
นี่เหรอ แม่สลวงใน ไซส์ประมาณเกือบโล นี่ สุดเด็ดเลยครับ นี่เลยครับ นี่ครับผม หัวเชื้อปลายิ้ม สูตรมวยจ้าปลาจีนนะครับ